ทีนี้ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่า มีบางส่วนของกลุ่มนี้นั่งอยู่ในรถไม่ได้ลงจากรถไปร่วมอุ้มไปร่วมจี้น้องฟลุกด้วยนะฮะ
ครับ
คนที่ยังอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถน่าจะเป็นระดับ เจ้านายระดับ หุ้นส่วนที่เป็นเจ้าของเว็บหรือเปล่าหรือยังไงที่คาดกันไว้นะฮะ คราวนี้ย้อนกลับมาที่ ปฏิบัติการอุ้ม
อุ้ม
ม้าอายุสิบหก
เยาวชนวัย สิบหก ปี อืม
ตำรวจตำรวจปากเกร็ดตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ค่อนข้างไวมากจริงๆ
ค่ะ
การข่าวสุดยอดเลย
เออ รวดเร็วนะ
ถูกอุ้มบ่ายวันศุกร์
สิบหก ช่วงบ่าย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง
อืม
ตำรวจปากเกร็ดเรื่อยไปจนกระทั่งถึงตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ค่ะ
รู้เลย ไอ้ที่อุ้มกันนั้นมาจากเบี้ยวกันในแวดวงธุรกิจพนันออนไลน์
ค่ะ
มันเป็นเรื่องม้าคนหนึ่ง
อืม
ไปเบี้ยวเว็บพนันเว็บหนึ่ง
อืม ก็ที่บอกไปอะแหละ เว็บนั้นแหละ
ม้า ไปแจ้งธนาคารขอยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม
อืม
ที่ถูกยึดไว้โดยเว็บพนัน
เออ หลังจากเปิดให้เข้าไปไง
จากนั้นพบว่าเมื่อมีเงินเข้ามาก็ใช้แอปของธนาคาร
อืม
เด้งเอาเงินออกมาหมดเลย
ใช่
สามสี่แสนใช่ไหม
ใช่ สามแสนกว่าค่ะเกือบ
สามแสนห้ากลมๆคือสามแสนห้าประมาณนั้น
เกือบเกือบสามแสนห้าไงเกือบสามแสนห้า
เว็บพนันมันก็ไล่ล่าไอ้หนุ่มม้าคนนี้ไอ้หนุ่ม
อืม แน่นอนมันต้องรู้สิใครเอาเงินไปอืม
วัยสิบหกคนนี้แหละ พอเบี้ยวใช่ไหมหักหลังใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
สั่งสอน
ย้อนสอนเลย
ตำรวจเนี่ยเขารู้นะรู้เร็วมากเลย
รู้ละเอียดด้วย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเรื่องแค่นี้
เออ ไปเบี้ยวเงินเขา เป็นม้าเปิดบัญชีเขาแล้วไม่จบไปเอาเงินเขามาอีก
และอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วตำรวจสรุปว่า ปฏิบัติการอุ้มสี่เสียก็คงไม่ได้อุ้มเอง
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
มือมือ ลูกน้องลูกน้องของสี่เสีย
แหมระดับนี้เขามีมือมีไม้ มีทีม
มือของสี่เสียที่บุกไปอุ้มม้าอายุสิบหกนั้นนะครับตำรวจระบุว่าน่าจะมีอยู่ในเบื้องต้นรวมทั้งสิ้น เก้าคน
ค่ะ
ในเก้าคน สามารถขอออกหมายจับแล้วเจ็ด
ค่ะ
สามารถขอออกหมายจับแล้วเจ็ด
อืม
นะโอเค
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็สามารถยึดรถของเอ่อทั้งเก้าคนได้สองคัน Fortuner หนึ่งคัน
ค่ะ
Mazda อีกหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ อืม
ยึดไว้เป็นของกลาง เข้าไปแกะรอยหา ดี เอ็น เอ หา ลายพิมพ์นิ้วมือเยอะแยะอะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียว
ลายนิ้วมือต่างๆ เพื่อประกอบหลักฐาน ค่ะ
ในเก้าคนที่บอกว่าสามารถ รู้ชื่อแท้แล้วก็ออกหมายขอออกหมายจับไปแล้วเจ็ดนั้นปรากฏว่าจับได้ห้า
อืม ไปดูกัน
จับได้ห้าประกอบด้วย
ค่ะ จับได้ห้าประกอบด้วยนะคะ นายอิทธิพลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นางสาวบาจารีนะคะ อายุ สิบแปด ปี นายอนุรักษ์อายุ ยี่สิบสาม ปี นายเศรษฐาอายุ ยี่สิบสาม ปี นางสาวอนุสรณ์อายุ ห้าสิบสาม ปี นี้ที่จับได้นะ อืม
ด้วยความเคารพนะครับขอให้ขีดเส้นใต้ที่ชื่อนางสาวอนุสรณ์อายุห้าสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
เธอคนนี้เรียกกันในยุทธจักร สีเทาๆว่าเจ๊กล่อง
เจ๊ เจ๊กล่องอืมอืม
เจ๊กล่องหรืออนุสรณ์
ค่ะ
ชื่ออนุสรณ์แต่เป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ อืม
คดีนี้ก็แปลกไม่มีหมายจับแต่มามอบตัวเองอีกหนึ่ง
อิทธิมนค่ะ สี่สิบแปด ปีค่ะ นายอิทธิมนอืม
อิทธิมนอายุ สี่สิบแปด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ออกหมายจับแต่มามอบตัวเอง
ใช่ มามอบตัวเองค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเหลืออยู่อีกสองที่กำลังไล่ล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วย
หนึ่งในนั้นคือมือยิงมือจี้ด้วยก็คือนายกิติพรเนี่ยแหละค่ะ นายกิติพรนะคะ กับนายไพศาลค่ะ
โอเค
อืม
นับรวมมันก็คือแปดใช่ไหมห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกอีกสองเป็นแปดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หายไปไหนอีกหนึ่งอีกหนึ่งนั้นก็คือนายสุรชัย
อืม โดนยิง
วันที่ไอ้แก๊งเนี่ยบุกไปอุ้ม
ค่ะ
น้องฟลุก
ค่ะ
ม้าอายุสิบหก
อืม
ที่ท่าไหนก็ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบ
ยิงพวกกันเอง
ไอ้แก๊งเนี่ยมันชักปืนไอ้กิติพรนี่แหละ
อืม
มันชักปืนยิงพวกเดียวกันเองก็คือสุรชัยบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ
ก็นับสุรชัยซึ่งถูกควบคุมตัวไปแล้วมันก็เก้าพอดี
เก้าได้เก้าพอดีถูกต้องค่ะ ที่บาดเจ็บอยู่นะคะ
โอเค
รักษาตัวอยู่ค่ะ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานนะคะ อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับท่านรองครับตกลงเว็บพนันเว็บนี้ก็คือ BetFlix Fun นะครับว่ากันว่าว่ากันว่าหุ้นส่วนที่ลงขันกันเปิด BetFlix Fun เนี่ยจะมีอยู่มีเสี่ยอยู่สี่คนคิดว่าเราจะสาวไปถึงสี่เสี่ยนี้ไหมครับท่านรองครับคิดว่าจะสาวไปถึงไหมเนี่ย
สงสัยพี่ดนัยจะรู้มากกว่าผมซะแล้วครับ
เอ้า
อ่า
ท่านรอง
<laughs> อย่างนี้ครับ ก็ อะไรในสำนวนก็ต้องว่ากันไปตามว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็
ครับ
เออคง เอาเอา คงต้องใช้การทำงานนำหน้าไปก่อนก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ไปนะครับ
โอเค
เออผมผมนั่งดูอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย
ครับครับครับ
ตอนนี้ผมว่าถ้าดัชนีชี้วัดขึ้นมาเนี่ย เบ็ดฟลิกฟันเนี่ยวิ่งกระฉูดแล้วตอนเนี้ยประชาสัมพันธ์ในบานเลยครับ
อ้าว
เออสองแง่สองง่ามนะครับ ในเชิงการป้องกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ห้า
แต่เออมันก็อันตรายสำหรับเยาวชนที่ไม่รู้ก็กลายเป็นเผยแพร่ไปครับก็เราพึงระวังนิดครับ
ห้า โอเคได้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 ท่านรองคืออย่างนี้
อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเอาลงละ อืม
ผมเรียนถามนิดนึงนะฮะก็คือ กลุ่มที่บุกไปอุ้มน้องฟลุกเนี่ยในเบื้องต้นเราคาดว่าน่าจะมีอยู่เก้าขณะนี้เรารู้ตัวและเราได้ตัวเกือบจะครบเก้าแล้วใช่ไหมครับขาดอยู่แค่สองคนก็คือกิติพร
ใช่ครับ
คนที่
ใช่ครับ
ยิงพวกเดียวกันเองแล้วก็เอาปืนจี้เอาน้องฟลุกขึ้นรถไปนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนนั้นคือคือคือคนที่ มีชื่อว่าไพศาลเรารู้ชื่อรู้นามสกุลทั้งสองคนนี้แล้วใช่ไหมฮะ
รู้แล้วครับ ออกหมายจับเรียบร้อยครับ
โอเค
อ๋อ ออกหมายจับด้วยอืม
ตกลงออกหมายจับครบเรียบร้อยแล้วนะฮะทางแก๊ง
ครับ
วันนั้นที่เขาไปเปิดปฏิบัติการอุ้มเนี่ยมีแค่เก้าคนนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆถ้าเราเห็นในนั้นก็คือหกคนใช่ไหมเป็นยังมีบางส่วนอยู่ในรถก็มีครับซึ่งเราก็รู้หมด
ที่ไป อ๋อ
เอ่อก็ก็ออกหมายจับบางส่วนที่ยังไม่ได้ออกหมายจับนะไม่ได้ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าเมื่อยังไม่ได้เลขสิบสามหลักเนี่ยเราก็ยังยังไม่ออกหมายจับก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการออกหมายจับจริงๆก็เมื่อวานก็ต้องไปออกหมายจับพอได้เลขเพิ่มแล้วแต่ว่าเอ่อก็ ไปรวบตัวได้มาก่อนหนึ่งแล้วก็
ครับ
ให้เขามามอบตัวให้เขามาเดินทางมามอบตัวอีกหนึ่งก็ก็
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดก็คือเจ็ดเจ็ดจริงๆแล้วมีอีกสามที่เราจับไปนอกหมายจับคือหลังจากเหตุเกิดเราก็ต้องขยายผลไปว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปค้นบ้านค้นช่องก็ได้อาวุธกระสุนมาจำนวนหนึ่งก็
ครับ
แจ้งข้อหาไปดำเนินคดีที่ สมุทรสาครไปอีกสามคนครับต่างหากอีกครับ
อ๋อครับ ครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับ ที่เรา ออกหมายจับไปแล้วนะครับ เราออกหมายจับไปเจ็ดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ในเจ็ดหมายจับเนี่ยเราจับได้แล้วห้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหลืออีกสอง
อืม
สองนั่นก็คือกิติพรกับไพศาลที่เรากำลังไล่ล่าอยู่ถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปรากฏว่า
ขยายอีกสาม
อิทธิมนต์
อืม
ไม่มีหมายจับแต่มามอบตัวเองอีกหนึ่งโอเค
ครับ
สุรชัยสุรชัย
ครับ
ก็อยู่ในแก๊งนี้นี่แหละแต่ถูกพวกเดียวกันเองยิงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ บาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลเราก็อายัดตัวเราก็ควบตัวไว้ก็มันก็ครบเก้าแล้วแต่นอกเหนือจากเก้าตรงนี้เมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่าเราขยายผลมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสามใช่ไหมฮะ
ขยายได้อีกสามใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ออกหมายจับครับไปตรวจค้นครับไปตรวจค้น
ตรวจค้นอืม
แล้วก็ได้ กระสุนปืนก็ แจ้งข้อหาไปครับอย่างนี้ครับก็เป็นเป็นญาติพี่น้องเครือญาติภรรยาของ นายกิติพรเนี่ยนะครับที่ไปตรวจค้นก็เจอ เครื่องกระสุนจำนวนหนึ่งซึ่งตามหลักฐาน ที่เขา เขาโพสต์เขาอะไรในอยู่ที่เขาเนี่ยเราพบใบป สี่ อยู่สามใบซึ่งไม่ใช่ปืนของเขาแต่ว่า น่าเชื่อว่าปืนเนี่ยอยู่กับเขาเขาก็หลบหนีก็มีปืนไปด้วยกระสุนจำนวนหนึ่งก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ที่รถก็ดำเนินคดีกับ
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ไปอีกสามคนโดยไม่ต้องออกหมายจับครับตรวจค้นเจอก็แจ้งข้อหาได้เลย
ครับ ครับ
แสดงว่าอีกสามนั่นคือทั้งภรรยานายกิติพรน้องสาวและก็น้องชายของภรรยานายกิติพรนี่โดนไปหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
โดนข้อหาเครื่องกระสุนปืนไม่ใช่ร่วม
เครื่องกระสุน
ใช่
อุ้มใช่ไหมฮะ
ร่วมก่อเหตุอืม
ครับไม่ได้มาครับไม่ได้มาครับครับ
อืม
อ๋อห้าห้าห้าก็เจอข้อหาเครื่องกระสุนปืนปืนอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่เรื่องร่วมอุ้มนะครับในเบื้องต้นนะ
ครับ
ในเบื้องต้น
ครับ
ทั้งสามคนที่เราควบคุมตัวมาจากบ้านของกิติพรที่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 สมุทรสาครนั้นได้ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีหรือให้การเป็นประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างไหมครับ
เป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์ครับ
เอ่อเป็นประโยชน์ที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันกับการอุ้มหรือมันต่อยอดไปถึงเรื่องอะไรครับ
เอ่อได้รู้พฤติการบ้างครับก็แต่ไม่ไม่ลึกมาก ไม่ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ลึกมากมายนะครับ
ครับ
เป็นประโยชน์ที่ใช้ยืนยันพฤติการของนายกิติพรมากกว่าครับ
อ๋อ พฤติการนายกิติพรคนยิงไงอืม
อ๋อ ครับครับครับ มีโอกาสจะได้ตัวกิติพรไหมครับเนี่ยกิติพรนี่เป็นระดับมือปฏิบัติการเป็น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 หัวหน้าเด็กแต่ว่าไม่ไม่ใช่เจ้าของเว็บใช่ไหมฮะคนนี้
ครับ เอ่อไว้ไปว่าเป็นไปตามพยานหลักฐานดีกว่าครับเขาไปเกี่ยวพันแต่ระดับมากน้อยแค่ไหนเพียงไร
โอ้ได้ได้ ได้ได้
เอ่อก็ว่ากันไปตามพยานครับเราพูดล่วงหน้าไปครับไม่ไม่เกิดประโยชน์ครับ
อ๋อได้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 
อืม
ทีนี้ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่า มีบางส่วนของกลุ่มนี้นั่งอยู่ในรถไม่ได้ลงจากรถไปร่วมอุ้มไปร่วมจี้น้องฟลุกด้วยนะฮะ
ครับ
คนที่ยังอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถน่าจะเป็นระดับ เจ้านายระดับ หุ้นส่วนที่เป็นเจ้าของเว็บหรือเปล่าหรือยังไงที่คาดกันไว้นะฮะ
เออมันคงไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
เออ เขา ให้การนะครับให้การเบื้องต้นซึ่งตำรวจยังไม่เชื่อนะฮะเขาให้การเบื้องต้นว่าที่เขาไปมันผิดปกติมันไม่ใช่มือฉกาจฉกรรจ์อะไรเลยไปกันทำไมตั้งเก้าคนเนี่ยเรื่อง
ห้าห้า อืม
ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนจะไปทวงหนี้กันเฉยๆถ้าไม่มีการใช้อาวุธปืนก็อาจจะ จมไปในกระแสไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยแต่พอใช้อาวุธปืนก็เป็นเรื่องที่
อ่า
สนใจกันขึ้นมา
โอเคครับ
เขาทั้งหมดส่วนใหญ่ของคนที่ถูกจับแล้วเนี่ยให้การว่าไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
ไปช่วยเขาให้
อ๋อไม่รู้เรื่อง
ให้ไปช่วยยกรถนี่ที่จะพูดเนี่ยคือไม่ได้เชื่อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจริงมาก็เป็นเรื่องเตือน ประชาชนทั่วไปแล้วก็เตือนเยาวชนเนี่ย ไปดูเขารวยไปช่วยเขาวิ่งแล้วตัวเองติดคุกไอ้คนที่
ครับ
อ๋อ
ตัวฉกาจฉกรรจ์จริงก็หนีหมดตัวเขาเองถ้าเป็นเป็นจริงตามคำให้การเขาคือเขา
ครับ
บอกว่าจะไปซื้อรถ ก็ไปช่วยยกรถกันหน่อยซึ่ง
อ๋อ ชวนไปด้วยไม่ได้เกี่ยวข้อง
คำให้การก็ขัดแย้งนะครับ
อืม
ซื้อมอเตอร์ไซค์ไปยกใส่ฟอร์จูเนอร์ไปยกใส่มาสด้าไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่
ก็ก็ให้การไม่ไม่เข้าเขาอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็ต้องฟังไปแต่เป็นไปเพื่อเตือนสติคนนะครับไม่ใช่ใครจะชักชวนไปไหนก็ไปหมดสุดท้าย
ใช่ โอเค
เออ
โดนคดีไม่คุ้มกันเลยครับ
โอเค โอเค
อืม
ครับบอกไหมครับเกิดอะไรขึ้นจึงยิงพวกเดียวกันเองยิงสุรชัยซับคว่ำเลย เกิดอะไรขึ้นเขาเล่าไหมฮะ
พวกนี้ไม่รู้หรอกพวกนี้ไม่รู้หรอกครับบางคนทำท่าจะวิ่งหนีด้วยครับได้ยินเสียงปืนนะไม่รู้ใครยิง
อ้าว
อืมไม่รู้เรื่องอะไร
เหรอฮะ โอ
อ่า
อืมส่วนที่
้
มันต้องต้องคนตอบได้ดีที่สุดก็รอบางดีมาครับ
ไปด้วย อืม
อ๋อฮะฮะ นิดหนึ่งฮะท่านรองทางตำรวจปากเกร็ดเขาเขาให้ข้อมูลไหมครับว่าเสี่ยเคนเนี่ยที่พูดกันถึงเยอะจังเสี่ยเคนนี่เอ่อเป็นใครฮะและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรฮะ
ครับ ให้ให้ตำรวจทำงานก่อนดีกว่าครับ
ได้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 แสดงว่า
ครับครับ
มีข้อมูลแล้วล่ะ
แสแสดงว่าชื่อนี้มันอยู่ในแฟ้มสอบสวนของทาง
ถ้าบอกว่าสี่คนก็เดี๋ยวตำรวจตามตามหมดนะครับ เออ
ของทางปากเกร็ดนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคโอเคได้
ทั้งปากเกร็ดทั้งสืบจังหวัดแล้วก็สืบภาคหนึ่งก็ต้องร่วมกันคลี่คลายคดีครับว่ามันมีอะไรมากกว่านี้เอ่อใต้ ภูเขาน้ำแข็งมีอะไรก็ค่อยๆ
โอเค
ขยายผลไปครับ
ครับครับแต่ท่านรองสิ่งที่ผมอยากรู้มากที่สุดนะผมอยากรู้ว่าไอ้สี่เสียที่มันเข้าหุ้นกันซื้อแฟรนไชส์แล้วมาเปิดไอ้
อืม
BetFlix เนี่ย เขาซื้อจาก master franchise คนไหน อันนี้น่าอยากรู้จริงๆนะ สามารถจะแกะได้ไหมครับว่าไอ้สี่เสียเนี่ยที่มันทำ BetFlix เนี่ยมันซื้อจาก master franchise เจ้าไหน
เอ่อก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องขยายผลต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อยังคงคงตอบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ครับ
โอเคได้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 เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองขอบขอบพระคุณจริงๆฮะ
อืม ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานค่ะอืม
ก็ดูท่านรองพีรพงศ์ท่าน เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ดูเหมือนตำรวจ ก็ได้ไปเยอะแล้วนะ
ใช่แต่รายละเอียดบางอย่างอาจจะยังบอกไม่ได้
ได้ไปเยอะแล้วนะมันเหลืออย่างเดียวก็คือจะสาวไปถึงสี่เสียไหม
ชัดๆอะคงลำบากอ่ะ อืม นั่นแหละนั่นแหละที่ทุกคนอยากรู้
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะ
อืม
สมมติว่าสาวถึงตัวสี่เสียแล้วไง
เออจะทำอะไร
แต่แต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นก็คือสี่เสียเนี่ยมันซื้อแฟรนไชส์จาก master franchise ไหน
อืม
ไอ้เว็บพนันออนไลน์เนี่ย
หลัก
มันต้องซื้อแฟรนไชส์จาก master franchise ในเขตประเทศไทย
ๆอืม
ในเขตประเทศไทยมีสามแฟรนไชส์
สามเจ้าใหญ่ต้องซื้อจากเจ้าใดเจ้าหนึ่งใช่ไหม
มีสาม master franchise ถูกต้อง
ต้องสามเจ้าเนี้ยต้องเจ้าใดเจ้าหนึ่ง
หนึ่งในสาม master franchise เป็นตำรวจ
อืม อ้าวเหรอ
เหรอ
แล้วจะทำอะไรได้ไหมล่ะ
อีกหนึ่งในสาม master franchise ไปพันกับแกนนำพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
เป็น โอ้แล้วอีกอันอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
พักสักครู่ครับ
อ่ะ